สวัสดีนักเรียนที่เรียนในรายวิชาฝึกงานทุกคนนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในสถานประกอบการ ก็จะเป็นช่วงสัปดาห์ท้ายๆแล้ว วันนี้ครูก็จะมาแนะนำในส่วนของแบบฟอร์มสำหรับจัดทำรายงานการฝึกงานในสถานประกอบการ ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็จะมีหลายๆส่วนที่จะต้องอยู่ในรายงานตัวนี้นะครับ ครูได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วในคลิปแรก อันนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับแบบฟอร์มที่เราจะต้องดาวน์โหลดไปทำเป็นข้อมูลของเรานะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหาในหน้าปกนะครับ ข้อความที่เป็นสีดำเนี่ยเราไม่ต้องแก้ไขมันนะครับ จะเป็นข้อความที่เป็นสีแดงเนี่ยเราแก้ไขได้เลยนะครับ อย่างเช่นถ้าชื่อสถานประกอบการหนูก็ใส่ชื่อสถานประกอบการ จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่เรา ส่วนชื่อผู้จัดทำรายงานนะครับ ถ้าฝึกงานอยู่คนเดียวก็ลบอันที่สองออกแล้วก็ทำอันที่หนึ่ง ถ้าฝึกอยู่หลายคน สี่ห้า คนก็เพิ่มชื่อไปอีกนะครับ แล้วก็ปรับข้อมูลให้มันถูกต้องสมบูรณ์แบบที่สุด ส่วนเสนอนะครับ ถ้าใครเรียนรายวิชาฝึกงานกับครูก็ให้ใส่ชื่อครูแล้วก็ใส่เป็นครูประจำวิชาแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องใส่อย่างอื่น ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็จะเป็นส่วนประกอบของหน้าปกประมาณนี้นะครับ ถ้านักเรียนคนใดเห็นความผิดพลาดของเนื้อหาก็แจ้งครูได้นะครับ แล้วก็จัดรูปแบบของหน้าปกให้มันได้สมให้มันได้ส่วนประมาณนี้นะครับเนี่ยตามที่ครูจัดให้ อันนี้คือจะเป็นหน้าปกนอกนะครับ หน้าปกนอกจะเป็นประมาณนี้ ส่วนใบเปล่านี้จะเป็นใบคั่นนะครับ เป็นใบคั่น ก็เวลาที่เราปริ้นหน้าปกนอกหน้าปกในมาแล้วเนี่ยเราต้องมีใบคั่นด้วยนะครับ ส่วนในนี้ก็จะเป็นใบหน้าปกในนะครับ หน้าปกในก็ไม่ต้องเอาอะไรมากนะครับ ให้เหมือนกันกับหน้าปกนอกก็พอ ครูก็ทำเป็นแพทเทิร์นให้แบบนี้ ส่วนเราจะจัดการอีกแบบหนึ่งก็แล้วแต่เรา แล้วก็จะมีส่วนต่อมาครับคือคำนำนะครับ คำนำจะมีกี่ย่อหน้าก็ได้ที่เราอยากจะเขียนบทนำในตรงนี้นะครับว่าเรามีข้อมูลมีอะไรที่อยากจะแจ้งเขาก่อนก่อนที่หลายๆท่านจะอ่านเนื้อหาของเรา มีผู้จัดทำนะครับ ก็ใส่ชื่อผู้จัดทำทั้งหมดลงไป แล้วก็ใส่วันที่ไปด้วยว่าเราทำรายงานเนี่ยเสร็จวันที่เท่าไหร่ สารบัญนะครับ สารบัญก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับ เรามีเนื้อหาอะไรใส่ไปบ้างก็ใส่ไปเลย โดยเฉพาะในส่วนที่สองส่วนที่สามเนี่ย ก็ไปเอาเนื้อหามาใส่แล้วก็ใส่เลขหน้าให้ครบทุกรายการที่เอามาใส่ตรงนี้นะครับเนาะรูปแบบประมาณนี้นะครับ สารบัญตารางนะครับ ถ้ามีสารบัญตารางหนูก็ไปดูว่าตารางนั้นเนี่ยนะครับ อยู่ที่หน้าไหนนะครับ ชื่อตารางอะไร แล้วก็อยู่หน้าไหนหนูก็ใส่ไปนะครับ มีตารางเดียวก็ใส่แค่ตารางเดียว มีหลายตารางก็ใส่ทุกตารางนะครับ สารบัญรูปภาพนะครับ มีรูปภาพอยู่หน้าไหนบ้าง หนูก็เอามาทำได้เลยนะครับ บอกชื่อภาพแล้วก็บอกว่าอยู่หน้าไหน รูปแบบเป็นไปตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราดาวน์โหลดแบบฟอร์มไปใช้งาน แล้วเราจะเข้าใจเอง มาถึงส่วนของข้อมูลแล้วนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่หนึ่ง รูปแบบตามนี้เลยนะครับ ประวัติของสถานประกอบการก็ไปเอาเนื้อหามาใส่ ข้อความที่เป็นสีแดงก็ลบทิ้งได้เลยนะครับแล้วก็แทนข้อความของเราไป ใครจะมีประวัติหนึ่งหน้าสองหน้ามีประวัติกี่บรรทัดก็แล้วแต่เราเพราะสถานประกอบการไม่เหมือนกัน หัวข้อต่อมาครับโครงสร้างองค์กรนะครับอันนี้ไปเปลี่ยนคำให้ครูหน่อยเด้อในแบบฟอร์มนะครับอาจจะผิดพลาดนิดหนึ่ง มีเนื้อหาก็ใส่มานะครับถ้ามันไม่ได้เป็นเนื้อหาเนี่ยมันเป็นในรูปแบบของรูปภาพก็ไปเอารูปภาพมาใส่แล้วก็เขียนคำอธิบายด้วยนะครับว่ารูปภาพโครงสร้างองค์กรแบบนี้นะครับ ที่ตั้งหรือที่อยู่ของสถานประกอบการนะครับก็เขียนไปเลยว่าอยู่ที่ไหนตำบลอะไรเลขที่เท่าไหร่เขียนไปนะครับข้อมูลติดต่อนะครับพวกเบอร์โทรแฟกซ์อะไรพวกนี้นะครับก็เขียนมานะเว็บไซต์ถ้ามีก็ใส่ไปถ้าใครไม่มีก็ละไว้นะครับ แฟนเพจที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์พวกนี้หนูก็ใส่มาได้เลยนะครับว่า แฟนเพจขององค์กรเนี่ยชื่ออะไรแผนที่ของสถานประกอบการนะครับก็ให้จับ จี พี เอส ตั้งแต่วิทยาลัยนะครับไปที่สถานประกอบการของเรา ที่เราฝึกงานอยู่นะครับในรูปแบบของ Google Map นะมันจะได้ดูง่ายหน่อยก็ แคปภาพมาใส่นะครับแล้วก็ใส่เป็น คำอธิบายไปด้วยว่าภาพแผนที่สถานประกอบการนะครับ หัวข้อนี้ก็จะเป็นรูปภาพต่างๆในสถานประกอบการนะครับก็จะมีรูปภาพเรามีกี่รูปเราก็เอามาใส่เลยนะครับปรับขนาดเนี่ยบางคนจะปรับใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็มีคำอธิบายด้วยใส่มาเลยนะครับใส่มาเลยนะใส่มาเลย มีสิบรูปก็ใส่สิบรูปมียี่สิบรูปก็ใส่ยี่สิบรูปนะครับ ไปฝึกงานทั้งทีต้องมีรูปนะครับต้องมีรูปของสถานประกอบการ ถ้าไม่เข้าใจส่วนนี้ก็ไปดูคลิปที่หนึ่งเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนที่สองครับข้อมูลผู้ควบคุมหรือพี่เลี้ยงในระหว่างการฝึกงานนะครับ พี่เลี้ยงกับผู้ควบคุมเนี่ยไม่ใช่อาจจะไม่ใช่คนเดียวกันแต่บางสถานประกอบการก็ให้เป็นคนคนเดียวกันนะครับเราก็ต้องไปดูดีๆนะว่า ผู้ควบคุมคนหนึ่งพี่เลี้ยงคนหนึ่งหรือเปล่านะครับก็เอาข้อมูลของเขามาใส่ลงไปนะครับ ความรู้คำแนะนำก็ตามนี้ คือใน เนื้อหาตัวนี้ครูจะไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่าครูแนะนำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วเราก็ไปฟังอีกครั้งหนึ่ง คุณลักษณะที่ดีสิ่งที่ประทับใจนะครับถ้ามีเป็นข้อก็เขียนเป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ได้เลยนะครับ เขียนเป็นข้อได้แล้วก็เป็นรูปภาพของพี่เลี้ยงหรือผู้ควบคุมตรงนี้นะครับที่เราจะต้องเอามาใส่ว่า มีช่วงไหนบ้างที่ท่านได้ได้สั่งสอนเรานะครับถ้ามีรูปภาพหลักฐานก็จะทำให้ รายงานของเรามันน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้นะ รูปแบบประมาณนี้ครับส่วนที่สามครับข้อมูลของนักเรียนนะครับฝึกงานอยู่ที่เดียวกันมี สี่ห้า คนก็ copy รูปแบบนี้ไปใส่เลยนะครับแล้วก็ข้อมูลคนที่หนึ่งใส่ไปนะครับคนที่สองใครอยู่คนเดียวก็ใส่ข้อมูลคนเดียวใครอยู่สี่คนก็ copy pattern ตรงนี้เพิ่มอีกนะครับ ก็ให้ครบทั้งสี่แล้วก็ใส่ข้อมูลเหล่านั้นลงไปนะครับ ตำแหน่งงานที่รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในระหว่างการฝึกงานนะครับก็เขียนลงมาว่าหนึ่งทำอะไรสองทำอะไรหรือถ้าอยู่ด้วยกันหลายคนนะครับ คนนี้ได้ทำตรงนี้คนนี้ได้ทำตรงนี้ก็แยกเขียนนะครับแยกเขียนเหมือนประมาณนี้ก็ได้นะครับ การฝึกงานในครั้งนี้ตรงกับสาขาวิชาของตนเองหรือเปล่านะครับ นะตรงกับสาขาวิชาของตนเองหรือเปล่า ก็ลองดูนะครับว่ามันตรงหรือไม่ตรงเราก็เขียนบรรยายมานะครับ เป็นความเรียงหรือเป็นหัวข้อแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มาที่ขั้นตอนในการปฏิบัติงานในตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายนะครับขั้นตอนเหล่านี้ก็คือ สมมุติหนูได้ทำงานในตำแหน่ง งานธุรการเนี่ยขั้นตอนหรือโฟลว์การทำงานเป็นยังไงบ้างหนูก็เล่าเลยว่าหนึ่งต้องไปทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเป็นยังไงก็เขียนเรียงมา จะเขียนเป็นโฟลว์ชาร์ตมาก็ได้นะครับ ระยะเวลาในการฝึกงานเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่จนถึงวันที่เท่าไหร่นะครับรวมแล้วมีระยะเวลากี่วันนะครับหนูก็ใส่ให้ด้วย สรุปจำนวนวันที่ตนเองไปฝึกงานลงในตารางนะครับโดยมีข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวครูไปตัดข้อความให้นะ ถ้ามีคนเดียวก็ก็ใช้ ตัดอันนี้ออกนะครับก็ให้มันมีแค่ช่องเดียวเหลือแค่ช่องนี้ นะถ้ามีหลายคนก็ใส่ชื่อตัวเองลงไปใส่ชื่อชื่อชื่อลงไปนะครับ เนาะก็สรุปว่าแต่ละคนเนี่ยมาทำงานปกติกี่วันนะครับลากิจกี่วันลาป่วยกี่วันรวมแล้วทั้งหมดกี่วันนะอันนี้ไม่ยาก ปัญหาหรืออุปสรรคในการฝึกงานเขียนมานะครับมีกี่ข้อก็เขียนมา คิดว่าต้องมีนะครับความรู้และประสบการณ์ดีๆที่รับจากการฝึกงานเขียนบรรยายมาเลยนะครับสวัสดิการหรือค่าตอบแทนต่างๆที่ได้รับ ก็เขียนมานะครับว่าเราอยู่ตรงนั้นเราได้รับอะไรบ้างนะครับคำแนะนำหรือสิ่งที่อยากจะบอกต่อน้องๆที่จะไปฝึกงานที่นั่นต่อนะครับก็เขียนมาเลยว่าน้องต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เราก็จะมีรูปภาพเราในระหว่างการปฏิบัติงานนะครับก็เอาตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งที่ครูให้ส่งใน Google Classroom ก็ได้มาใส่นะครับมีสิบรูปใส่สิบรูปมีสิบห้าใส่สิบห้ามียี่สิบใส่ยี่สิบนะครับใส่รูปปรับขนาดตามความเหมาะสมแล้วก็เขียนคำอธิบายของแต่ละรูปด้วยนะครับ นะก็ใส่มาเลย มาถึงส่วนที่สี่เนี่ยก็ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับลบออกได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากมีส่วนที่สี่เป็นหัวข้ออื่นๆที่อยากนำเสนอก็เขียนมาได้นะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ บรรณานุกรมนะครับบรรณานุกรม นะก็จะเป็นเนื้อหาที่ เราต้องอ้างอิงนะครับใส่ แหล่งที่มาของเนื้อหาโดยเฉพาะเนื้อหาในส่วนที่หนึ่งนะครับที่เราไปเอามาเนี่ยเราไปเอามาจากหนังสือของ ของสถานประกอบการไหมเราไปเอามาจากเว็บไซต์หรือเอามาจาก Facebook ของเขาหรือเปล่าก็ไปดูว่า มีวิธีการอ้างอิงยังไงนะครับครูก็จะมีคลิปแนะนำไว้เนี่ยครับเข้าไปดูได้ผ่านลิงก์ตัวนี้นะครับ ถ้าใครไปเอาจากเว็บไซต์ก็อ้างอิงให้ครูหน่อยนะครับว่าเนื้อหาตรงที่เป็นเกี่ยวกับสถานประกอบการ เราไปเอามาจากตรงเนี้ย แหล่งข้อมูลมาจากใครอะไรยังไงนะครับก็เขียนมามีรูปแบบให้ดูนะ เราเข้าไปดูแล้วจะจะเข้าใจเองนะครับ ภาคผนวกนะครับภาคผนวกไม่ต้องไปทำอะไรนะครับหน้านี้ให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าคุณตั้งใจให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะ แล้วก็เป็นหัวข้อที่ หนึ่งของภาคผนวกก็คือรูปภาพต่างๆที่ฝึกงานอยู่ในสถานประกอบการนะครับ เป็นภาพอื่นๆก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ในส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองนะครับในหัวข้อที่กล่าวมานี่ก็เป็นภาพนะครับเรามีภาพเก็บตกอีกกี่ภาพภาพที่ครูไปนิเทศภาพที่ครู ไปทำงานนอกสถานที่อะไรหนูก็ใส่มาได้นะครับมีกี่รูปก็ใส่มานะครับ สุดท้ายก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหนังสือรับรองการฝึกงานที่สถานประกอบการออกให้นะครับถ้ามีนะ ถ้ามี ถ้าใครมีหนูก็ ถ่ายรูปนะครับแล้วก็เอามา ใส่ตรงนี้นะครับให้มันเต็มหน้าเลยก็ได้นะครับเพราะว่าหนังสือรับรองการฝึกงานมันจะเป็นเหมือนกับกระดาษส่วนใหญ่จะเป็นกระดาษ เอ สี่ หรือไม่ก็เป็นกระดาษเกียรติบัตรนะครับถ้าใครมีนะครับถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ นะนี่เอามา แล้วก็ จบนะครับมีประมาณเท่านี้นี่คือรายงานในส่วนที่ครูกำหนดให้เราทำ นะครับเราเรียนในรายวิชาฝึกงานกับครูเราก็ทำตามที่ครูได้แนะนำเราไว้ตรงนี้นะครับมันจะได้ไม่เกิดความ ผิดพลาดไม่เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนในการที่จะมาทำรายงานนะครับ สิ่งที่ครูต้องการในรายงานเล่มนี้นะครับก็คือความ รู้แล้วก็ข้อมูลที่เราได้รับจากการฝึกงานนะครับหรือพูดง่ายเป็นข้อมูลจริงๆที่เราไปฝึกงานเพื่อเพื่อทำออกมานะครับใส่รายงานเล่มนี้ นะดังนั้นอย่าทำอะไรที่มันมั่วๆมานะครับ หรือบางคนคิดการไกลนะครับไม่อยากทำเองไปจ้างคนอื่นทำเนี่ยเขาก็คงไม่รู้กับเรานะครับ นั้นเราทำเองดีกว่าเนาะ เนี่ยครับมีหัวข้อประมาณนี้แบบฟอร์มนะครับคลิกลิงก์ดาวน์โหลดได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับครูมี แบบฟอร์มไว้ให้เราดาวน์โหลดอยู่แล้วทั้งที่เป็น PDF แล้วก็เป็นไฟล์ Word PDF ก็จะเป็นต้นแบบให้เราดูว่าวิธีการจัดเอกสารของครูเป็นยังไงการตั้งค่าหน้ากระดาษไม่ต้องไปตั้งแล้วนะครับครูตั้งให้หมดแล้วแบบฟอร์มครูเซตให้หมดแล้ว เรามีหน้าที่เติมข้อมูลอย่างเดียวนะครับสารบัญก็ไปไล่ให้มันถูกหน้าแล้วกันนะครับเลขหน้าสารบัญก็ใส่ให้อยู่ตรงมุม ด้าน ขวาบนของ ของหน้าคำนำเป็นต้นมานะครับหน้าคำนำเป็นต้นมา หน้าคำนำจะเป็นไก่นะครับสารบัญเป็นไข่ นะครับส่วนหน้าที่เป็นส่วนที่หนึ่งเป็นต้นไปก็จะเป็นตัวเลขหนึ่งแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า สิบจนถึงหน้าภาคผนวก เราก็ลองไปใส่มานะครับลองฝึกดูว่าเราจะทำได้หรือเปล่า นะถ้าไม่ได้เดี๋ยวครูมี คลิปให้เราเข้าไปดูว่ามันทำยังไงนะครับ นะอันนี้จัดรูปแบบตามนี้ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเลอะเทอะกว่านี้นะครับครูต้องการประมาณนี้ นะสุดท้ายแล้วก็ เอาทั้งหมดนี้นะครับไปเข้าเล่มนะครับจะเป็นการใส่สันก็ได้จะเป็นการใส่แล็กซีนหรือบางคนจะเข้าเล่มแบบดีมาให้ครูก็ได้นะครับนำมาส่งภายในเวลาที่ครูกำหนดนะ เนื้อหาบางส่วนในแบบฟอร์มเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมจากจากคลิปที่ครูบรรยายนี้นะครับเราก็ ไปดูว่า ในแบบฟอร์มล่าสุดเนี่ยครูมีหัวข้ออะไรบ้างนะครับจะได้ทำแล้วมีหัวข้อตรงกัน ทีนี้ หัวข้อในรายงานตรงนี้นะครับก็จะต้องใช้บางหัวข้อไปทำเป็นตัว PowerPoint สำหรับการมานำเสนอในช่วงของการ ปัจฉิม ในการฝึกงานด้วยนะครับเดี๋ยวครูจะกำหนดหัวข้อในการทำ PowerPoint ให้นะครับอันนี้ตามนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าอยากให้เราไป ตรวจสอบคู่มือฝึกงานไอ้เล่มที่เราซื้อไปนะครับว่าเราเขียนข้อมูลเป็นปัจจุบันหรือเปล่าถ้าเป็นปัจจุบันแล้วก็โอเคนะครับทีนี้ ในส่วนของการออกไปนิเทศนะครับครูก็พยายามจะใช้เวลาว่างนะครับของครูไปเยี่ยมเยียนพวกเราเนี่ยอาจจะไปไม่หมดนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันเนาะว่าจะจะไปใครได้บ้างนะครับ ก็สำหรับการแนะนำนะครับแบบฟอร์มการทำเอกสารนะครับก็จะมีประมาณนี้ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ inbox มาสอบถามหรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะครับสวัสดีครับ